ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับยังอยู่กันที่กระชับมิตรของสโมสรนะครับที่เรากำลังติดตามกันอยู่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลนะครับวันนี้หยิบยกกันมาหนึ่งคู่นะครับเป็นคู่ระหว่างลิเวอร์พูลครับกับคริสตัลพาเลซเตะกันที่ National Stadium นะครับที่สิงคโปร์นะครับนัดกันที่สิงคโปร์ใกล้ๆบ้านเรานะครับสำหรับแฟนบอลทีมลิเวอร์พูลนะครับ เดอะค็อป ก็อาจจะไปเยี่ยมเยือนได้นะครับผมในวันนี้นะครับหนึ่งทุ่มสามสิบห้านาทีนะครับลิเวอร์พูลเจอกับคริสตัลพาเลซที่สิงคโปร์นะครับสนามกีฬาแห่งชาติของสิงคโปร์ในวันนี้ครับก่อนเลยครับไปกันที่เอเชียนแฮนดี้แคปกันก่อนนะครับเป็นด้านของลิเวอร์พูลต่อที่ลูกควบลูกครึ่งครับ กับคริสตัลพาเลซนะครับบินตรงมาจากอังกฤษแล้วก็มาลงที่สิงคโปร์ครับสำหรับลิเวอร์พูลก็จากไทยเนี่ยครับไปกันที่สิงคโปร์นะครับ หลังจากนี้ครับไปดูกันที่บทวิเคราะห์กันต่อครับดูทางด้านของสถิติกันก่อนนะครับ สิบนัดหลังที่เจอกันครับระหว่างลิเวอร์พูลกับคริสตัลพาเลซนัดล่าสุด เกมเยือนของลิเวอร์พูลไปเยือนคริสตัลพาเลซลิเวอร์พูลชนะมาได้นะครับสามประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยในบ้านของลิเวอร์พูลชนะได้สองนัดติด สามศูนย์ แล้วก็ สองศูนย์ นะครับ ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลถล่มไปถึง เจ็ดศูนย์ นะครับพอเวลาอยู่ในบ้านเนี่ยลิเวอร์พูลชนะได้ถึง สี่ศูนย์ นะครับในปี สองพันยี่สิบ เป็นปีทองของลิเวอร์พูลเลยนะครับทางด้านของปี สองพันยี่สิบ ปี สองพันสิบเก้า ครับก็ยังเป็นลิเวอร์พูลนะครับชนะได้ทั้งไปและกลับนะครับสกอร์ห่างแค่หนึ่งลูกเท่านั้นนะครับ สองหนึ่ง แล้วก็ สี่สาม ปี สองพันสิบแปด ครับลิเวอร์พูลชนะ ได้สองนัดนะครับ ในการไปเยือน สองศูนย์ แล้วก็ สองหนึ่ง แล้วก็ปี สองพันสิบเจ็ด ลิเวอร์พูลชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผม ก็ยังอยู่สถิติเนี่ยอยู่ทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับชนะได้ถึงสิบครั้งนะครับไม่มีเสมอไม่มีแพ้นะครับ คริสตัลพาเลซยังไม่เคยชนะลิเวอร์พูลในสิบนัดหลังนะครับแล้วก็ยังไม่ได้แต้มกับลิเวอร์พูลนะครับทางด้านของลิเวอร์พูลครับ สิบนัดหลังสุดนะครับเอาเฉพาะห้านัดหลังนะครับ ที่ผลงานลงเตะไปนะครับล่าสุดก็อย่างที่เห็นนะครับ ลิเวอร์พูลกับแมนยูในราชมังกีฬา เป็นทางด้านของแมนยูนะครับชนะไป สี่ศูนย์ ลิเวอร์พูลแพ้นะครับ ก่อนหน้านั้นก็นัดชิงครับแชมเปี้ยนส์ลีกลิเวอร์พูลก็แพ้เรอัลมาดริดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับใน พรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับนัดสั่งลาเป็นลิเวอร์พูลชนะวูฟแฮมป์ตันไป สามหนึ่ง ในบ้านไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันแพ้ชนะมานะครับสองประตูต่อหนึ่งเสมอกับเชลซีครับใน เอฟ เอ คัพนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับผม ทางด้านของ คริสตัลพาเลซบ้างครับห้านัดหลังนะครับผลงานเนี่ยเพิ่งชนะมิลวอลมานะครับใน อุ่นเครื่องนะครับห้าประตูต่อสี่ก่อนหน้านั้นเสมอกับ แอคลิงตันนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งชนะแมนยูได้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แต่ไปเยือนเนี่ยแพ้เอเวอร์ตันมา สามสอง เสมอกับทางด้านของแอสตันวิลล่าครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ชนะวัตฟอร์ดหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ผลงานก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ ห้านัดหลังเนี่ยแพ้แค่นัดเดียวนะครับแพ้ให้กับเอเวอร์ตันเท่านั้นเองนะครับ วันนี้ครับไปดูทางด้านของผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงกันบ้างครับ ในวันนี้ความพร้อมของแต่ละทีมนะครับทางด้านของลิเวอร์พูลครับโจต้าฟิตไม่เต็มร้อยนะครับกองหลังเนี่ยอย่างฟานไดฟาบินโยเดียโก้คันทาร่านะครับรวมถึงโมฮัมเหม็ดซาร่าอาจจะ ลงก่อนนะครับแล้วก็ต้องดูตัวใหม่อย่าง นูเยสนะครับว่าจะทำงานได้ดีขนาดไหนนะครับในวันนี้นะครับต้องปรับกับทีมมากเลยนะครับทางด้านของนูเยสนะครับ สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงครับผู้รักษาประตูเป็นอลิสันนะครับกองหลังอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับโคนาเต้ ฟานไดนะครับโรเบอร์สัน ทางด้านของกองกลางมีเดียโก้นะครับฟาบินโยแล้วก็แฮนเดอร์สันนะครับแล้วก็กองหน้าเนี่ยใช้สามประสานนะครับซาร่านูเยสดีอาร์ตนะครับที่จะลงประสานกันทางด้านของลูกทีมของเจเกนครอปกันในวันนี้นะครับ ทางด้านของคริสตัลพาเลซบ้างครับตัวหลักไม่มานะครับอย่างวินเฟซซาฮานะครับเอเซนะครับไมเคิลโอลิเซ่นะครับแล้วก็เบนเตเก้ก็ไม่มานะครับวิลฮิลส์ก็ไม่มานะครับคูยาเต้ก็ไม่มานะครับทางด้านของลูกทีม ของ ทางด้านของคริสตัลพาเลซนะครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงเนี่ยก็มาในระบบเดียวกับทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับใน สี่ สาม สาม เหมือนกันนะครับผู้รักษาประตูเป็นกวยต้านะครับดาวรุ่งอย่างคายนะครับแอนเดอร์สัน วอร์ดมิเชลนะครับกองหลังสี่คนกองกลางครับมิลิโวเยวิชนะครับ เลชมอนแล้วก็บัวเต็งนะครับกองหน้าตัวเก่าอย่างอายิวยังลงได้นะครับ มาเตต้าก็เป็นทางด้านของดาวรุ่งนะครับแล้วก็เอดูอาร์นะครับก็ลงประคองได้นะครับผู้เล่นทางด้านของผู้เล่นตัวจริงเนี่ยมากันแค่สิบรายเองนะครับสำหรับปรีซีซั่นที่ เอเชียนะครับลูกทีมของพาทริกวิเอร่านะครับปีนี้จะปรับทีมกันยังไงก็ต้องมาดูกันอีกทีครับ คู่นี้ครับเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับต่อที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ ความพร้อมของทีมเนี่ยพร้อมกว่านะครับแล้วก็ทางด้านของ การ ลิงก์กันเนี่ยลูกทีมของ เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยลงสนามกันไปแล้วนะครับซ้อมกับทีมกันไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับน่าจะเข้าขาเข้าร่องเข้ารอยกันมากขึ้นนะครับสำหรับลูกทีมของลิเวอร์พูลกันในวันนี้มาถึงสามสิบเจ็ดคนครับลงได้ถึงสามชุดทีเดียวนะครับสำหรับลูกทีมของลิเวอร์พูลอาจจะดันผู้เล่นดาวรุ่งนะครับที่ขึ้นมาแล้วฟอร์มดีอาจจะลงเล่นกันในนัดนี้ด้วยนะครับก็ต้องดูใจของเจอร์เก้นคล็อปครับว่าวันนี้เนี่ยจะมาในรูปแบบไหนจะปรับการเล่นยังไงนะครับอาจจะเป็นการเล่นแบบซ้อมเกมรุกนะครับในวันนี้ทางด้านของคริสตัลพาเลซนะครับเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะซ้อมเกมสวนกลับนะครับหรือไม่งั้นก็อาจจะคิดถึงการเจอกันในพรีเมียร์ลีกนะครับว่าจะรับมือกับทีมของเจอร์เก้นคล็อปยังไงครับลูกทีมของเวล่าส่วนมากเนี่ย หลังจากสามนัดหลังที่ผ่านมาเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลนี่เก็บเรียบนะครับสกอร์ห่างเนี่ยมากกว่าสองลูกทั้งนั้นนะครับแล้วก็ผู้เล่นวันนี้เนี่ยทางด้านของลิเวอร์พูลมาเยอะกว่าครับผู้เล่นของคริสตัลพาเลซมาน้อยนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องการเปลี่ยนตัวนะครับความฟิตเนี่ยลูกทีมของคริสตัลพาเลซลูกทีมของพาทริกเวล่าอาจจะด้อยกว่าในเรื่องของความฟิตแล้วก็การเปลี่ยนตัวผู้เล่นกันในวันนี้นะครับทางด้านของลิเวอร์พูลครับเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็การเอาตัวรอดของแต่ละคนนะครับแล้วก็ basic รวมไปถึงความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยเหนือกว่าทุกคนนะครับอยู่ที่ว่าจะเข้าขากันมากแค่ไหนสำหรับทีม ของเจเกนครอประหว่างลูกทีมเก่ากับลูกทีมใหม่ที่ได้ตัวกันเข้ามานะครับ ก็ต้องดูครับว่าวันนี้ครับจะโชว์ฟอร์มได้หรือไม่ครับจากผลงานที่เตะกับแมนยูเนี่ยค่อนข้างจะเห็นได้ชัดนะครับว่าเกมรุกเนี่ยยังมีประสิทธิภาพอยู่แล้วแต่เกมรับนะครับก็ยังมีผิดพลาดกันอยู่บ้างสำหรับผู้เล่นดาวรุ่งนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับลูกควบลูกครึ่งครับน่าลุ้นนะครับในการ สกอร์ห่างที่สองลูกนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เหล่าร้อยหลาให้ต่อที่ลิเวอร์พูลครับลูกควบลูกครึ่งครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยราคาจะขยับขึ้นเป็นลูกครึ่งแล้วนะครับก็ยังลุ้นได้ครับลูกครึ่งครับสองลูกน่าจะมีครับสกอร์ห่างสองลูกกับคริสตัลพาเลซนะครับให้ต่อที่ลิเวอร์พูลครับกันในวันนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาตลอดนะครับสำหรับช่องทางของ YouTube Channel ครับเหล่าร้อยหลานะครับทักทายกันมาได้ครับ ไลน์ แอดของเรานะครับ ไลน์ แอดนะครับเหล่าร้อยหลานะครับมีทีเด็ดส่งตรงถึงท่านทุกวันนะครับทักทายกันเข้ามาได้นะครับมีทีเด็ดแล้วก็มีการวิเคราะห์ให้กันทุกวันนะครับแบบนี้ครับกับเหล่าร้อยหลาครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ